ประกอบตู้ combine เองนะครับมันไม่ได้เสร็จในครั้งเดียวนะเราสามารถเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมได้เรื่อยๆเดิมใส่ bar ground แบบ 6 ช่องนะครับคิดว่าพอแล้วนะจริงๆตู้เรามันก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเราจะเดินให้ครบนะครับทั้งฝั่งของ on grid นะครับฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง off grid ก็คือฝั่ง UPS นั่นเองนะครับก็คือดึงไฟจากแบตจากอินเวอร์เตอร์ไปปล่อยให้โหลดตอนนี้ดึงมารอแล้วแหละแต่ว่าหลังจากที่เราต่อวงจรเนี่ยเห็นไหมสายกาวผมมันไม่พอนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องเปลี่ยนเลยก็คือตัวนี้ bar ground แนะนำตัวนี้นะครับนี่ไปหาซื้อได้เลยนะเป็น bar ground เราจะเลือกได้10ช่อง12ช่องนะจริงๆเขามีให้เลือกตั้งแต่4ช่อง6ช่องอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่ประกอบตู้ทำตู้เองนะครับสามารถเลือกตามการใช้งานนะตัวนี้เป็นทองเหลืองทองแดงเป็นโลหะนะเนี่ย งานดีนะครับพิกัดอยู่ที่ใต้คลิปเลยนะไอ้ตู้นี้นะครับมาควบคุมตัวอินเวอร์เตอร์ไฮบริดของ Lux Power 6K นะครับนี่ตู้ก็จะเป็นตู้ฝาใสแบบนี้สำหรับตัวตู้นะเป็นของ Q-List นะครับเป็นตู้ที่มีอะคริลิกใสแบบนี้เวลาเราดูจากด้านนอกนะครับถ้ามันมีไฟตัวคิโนนะครับก็จะเห็นนะก็เท่ดีนะเดี๋ยวผมจะใส่ไฟสายแต่ยังไม่ได้ใส่นะครับเอามาคล้องไว้ก่อนแล้วก็สั่ง switching ตัวนี้24โวลต์นะครับก็เตรียมจะมาแต่งตู้ตรงนี้นะก็ไว้มาติดตามกันนะครับวันนี้แนะนำ bar ground ก่อนนะรายละเอียดใต้คลิปครับ